ครับก็เชิญพวกเรานะครับชาวสีม่วงนะครับมาร่วมกิจกรรมในงานประดู่เกมนะครับ 2568 ในปีนี้นะครับ ปีนี้นะครับคอนเซปต์สีม่วงของเรานะครับม่วงม้ามืดนะครับเราไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับ ปีนี้นะครับก็ขอเชิญชวนให้พวกเราสีม่วงนะมาร่วมเชียร์นะครับลูกๆของเรากันเยอะๆนะครับครับแล้วเจอกันครับ 29 สิงหานี้นย รักความเป็นไทยก้าวไกลสู่สากลครับ
หลีดพร้อม พร้อมหลีดพร้อม พร้อม
แม่ทำอะไรคะ
อ๋อ คุณแม่กำลังซ้อม เตรียมไปเชียร์เด็กๆสีม่วงอยู่ค่ะ อย่าลืมมาเชียร์กันเยอะๆนะคะ
เชิญชวนทุกๆคนมาร่วมกันให้กำลังใจ แล้วก็เชียร์น้องๆสีม่วงทุกคนกันให้เยอะเลยนะคะ ตาเอ๋สีม่วงสู้ๆค่ะ
สีม่วงพร้อมแล้ว และคุณล่ะคะ พร้อมหรือยัง สีม่วงสู้สู้เย้